สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ ยี่สิบเก้า ตอนศึกเก้าทัพตีเมืองผลึก คลิปที่หนึ่งให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ ไฟฝรั่ง ลังกาพวกข้าศึก ล้วนเหือมฮึกห้าวหาญสานสนาม กำเริบลัก จากชิงผู้หญิงงาม ต่างรีบข้าม เร็วมาไม่ลาใบ ถึงเขตคุ้งกรุงผลึกเสียงคลือคลื่น ดูดังคลื่นข้ามมหาชลาไหล ด้วยหลายเมืองเนืองแน่น เล่นไหลไหล พวกไพร่ โหลั่นสนั่นดัง กองตะเวนเกียนนาวาทั้งห้าร้อย เที่ยวเล่นลอยแลเห็นทัพมาคลับคลั่ง เป็นหมื่นแสน แน่นหนาดาประดัง ยังข้างหลังเล่นตามมามาหลามทาง จึงปรึกษาว่าศึกเข็นฮึกหาญ จะต่อต้านตีตัด ก็ขัดขวาง แต่ลวงสู้ดูหน่อยเลี้ยวถอยพลาง ไปปิดทางปากน้ำที่สำคัญ เลี้ยวขานโหโยธาสัญญาลบ เล่นตลบเลี้ยวลัด สกัดกั้น ต่างปล่อยปืนคลื่นคุ้มสะอุ้มควัน ถูกกำปั่นตูมตึง ปึงปังปัง มันตอกปืนคลื่นคึกเสียงกลึกกล้อง ตะเวนล่องหลีกคล้อย ปล่อยปืนหลัง ถูกซ้ำเผาเสากระโดง พึงผงพัง พลฝรั่งล่มตายลงหลายพัน พวกกองหนุนขุนพล เมืองวิลาศ เข้ากลุ่มกาดยิงแย่งล้วนแข็งขัน ตะเวนน้อยคลอยลบบรรจบกัน เสียง คลื่นครั่น คลื่นฟ้าสุธาทาน ฝ่ายพระหน่อบพิตรอดิศร สุดสาครเข้มแข็งกำแหงหาญ กับองค์พระ กนิษฐา นุชาชาญ ตั้งอยู่ด่านปากน้ำแต่คล่ำพลบ พอเช้าตู่ดูเรือเห็นเหลือหลาม ไล่ติดตามชาวบุรีตีตลบ ตะเวนด่าน พลันจะน้อยก็ถอยลบ ไพรีลบรวมกันก็ชั่นมา พระตกใจให้อำมาตย์ประกาศสั่ง กำปั่นทั้งร้อยลาย อยู่ซ้ายขวา ออกรบรับทัพฝรั่งเมืองลังกา พวกโยธา หมดทั่วไม่กลัวเกรง ต่างจัดแจงแต่งกายเป็นนายไพร่ แต่ล้วนใส่ เสื้อเกาะดูเหมาะเหม็ง ออกกำปั่นลั่นปืนเสียงคลื่นเครง ฟังลำเพลงแหลมเหลา หัวเช้ามา มหาดเล็กเด็กนั่นพันห้าร้อย ล้วนใส่สร้อยสังวานหานอาสา ถือธนูคู่องค์พงนาลา องค์ละห้าร้อยถ้วนล้วนเด็กเล็ก เคยเรียนรู้สู้รบ ถึงหลบฝน ต่างลานลนเล่งล่าภาษาเด็ก ว่างม้วนจุก ผูกกระสันพันหางเก๊ก ดาบเล็กๆเหน็บแน่นเป็นแยบคลาย สุดสาครสอน สองพระน้องน้อย ให้สวมสร้อยสังวานประสานสาย กุมารีพี่แต่งแปลงเป็นชาย สวดสะพาย ลูกแล่น พระแสนทรง สุดสาคร กรอนกุม ไม่เท่าแก้ว สำเร็จแล้วลีลาดดังลาดหง ขึ้นบนหลังทางน้ำ ทั้งสามองค์ ให้โบกธงตีข้อง เลี่ยงกรองลบ ฝ่ายเสนากาละเวก เอกอำมาตย์ เห็นเรือลาดแต่เวียนแยกแตกตลบ ไม่หลีกเลี่ยงเลียงระดมเข้าสมทบ ยิงปืนลบรับฝรั่งเสียงปลังปึง พอลมหวนป่วนประปะทะทับ เอาขอสับสายโซ่พอโลดถึง กำปั่นปัดพัดดังเสียงปังปึง พลทะลึ่งโลดผลโยนลงเรือ พวกฝรั่งอังกฤษโลหิตศาสตร์ ใครไม่อาจต่อต้านทหารเสือ ขึ้นลำไหนไพร่นายตายเป็นเบื่อ ที่เหลือล้อเหลือลงน้ำไว้คล่ำไป พอทบเท้าเจ้าวิราชมากราดกลุ้ม เข้าหุ้มห่อหุ้มโห่ลั่นเสียงหวั่นไหว พวกกุมาร ลานเลิงเชิงชิงชัย โดดขึ้นได้บนกำปั่นไล่ฟันแทง ล้วน รวดเร็วหวดฟาดเสียงฉาดฉับ จะลบลับก็ไม่ทันร่วมขันแข็ง ฝรั่งไล่วายปราณไม่ทันแรง ลำอื่นแซงซอกซอนเข้าลอนลาน เจ้าวิราชคลาดกองเร่งกลองลบ เข้าสมทบซ้ายขวาโยธาหาร พอเพตราห้าพันประจันบาน จะหักหาน ไปให้ได้ ดังใจจง ฝ่ายทัพเท้าเจ้าประเทศ ทุกเขตแค้น ต่างหลีกแล่น เข้าถึงฝั่งดังประสงค์ เห็นทัพบกยกทหาร ฉันนรงค์ ทั้งเอกองค์เท่าเมืองนวลเนื่องมา ด้วยจะใคร่ได้ผู้หญิงสิ่งกันลบ ไม่สมทบ ถ้อยทีประสีประสา เสียงทหารขานโห่เป็นโกลา เดินโยธาข้ามทุ่งเข้ากรุงไกล ฝ่ายพวกพล บนเชิงเทิน เนินหอลบ ล้วนบรรจบจ้องปืนยืนสวัย เห็นกองทัพคลับคลั่งคอยช่างใจ พอจวนใกล้ปล่อยปืนเสียงขึ้นคลึก ลูกสายโซ่โยธากา ลงดาดาด ถูกกลิ้งกราดกลางทุ่งกรุงผลึก ปืนป้อมเปี้ยงเสียงสนั่นลั่นพิลึก ถูกข้าศึกล้มตายลงหลายพัน ที่เหลือตาย นายต้อนเขาถอนขวาก บ้างแล่นลากปืนยิงวิ่งถลัน ด้วยหลายพันนับแสนแน่นอนันต์ เข้ากระชั้นเชิงเทินเนินกำแพง พวกรักษาหน้าที่ไม่หนีหลบ ยิงปืนลบ ลำดาบกระชากแผง ถูกไพ่นายวายวางถึงกลางแปลง ที่เหลือแซงซอกซอนเข้าลอนลาน เมืองละหงกรุงเตน กุเวนสวี สัมปลีวิญญาล้วนกล้าหาญ ต่างยกอ้อมล้อมรอบขอบปาการ ทับละด้าน อื้อวิ่ง เข้าชิงแดน ถูกปืนตับ ยับย่อยพลอยพลอยล่ม ยิงระดม ดาบดื่น เป็นหมื่นแสน เสียงข้าศึกฮึกโห่ ปังโลแผ่น ถูกเหลาแลน ลบพุ่งเชาวกรุงไกล ฝ่ายสุวรรณมาลีนาลีราช อยู่ปราสาทเสียงลบ พิภพไหว อุตสาห์กลั้น กลั่นแสงแข็งพระทัย ตรงเข้าไปแท่นรัด พระวัสดา บังคมทูลมูลความไปตามเรื่อง บัดนี้เมืองใหญ่น้อยร้อยภาษา มาพรั่งพร้อมล้อมรอบขอบพาลา ยังลบลายิงปืนเสียงคลื่นเคลง พระอภัยได้ฟังว่าช่างเขา ใครใส่เจ้ากับสนมมาข่มเหง จึงพวกพ้องของอนงองค์ละเวง มาขึ้นเครงคราวนี้ไม่มีใคร พระตัดพลาง ทางสวนสำรวนเย้ย แล้วก็เลยลืมองค์ด้วยหลงไหล สงสารนาง อย่างชีวันจะบรรลัย สะอื้นให้ทูลลาพระสามี น้องจะขอต่อยุทธจนสุดฤทธิ์ เอาชีวิตแทนทศบทสี ขอพระคุณบุญญา ฝ่าธุลี ให้ไพลีย่อยยับอับปลา แม้นสิ้นบุญทุนกระหม่อมจอมกษัตริย์ จะสูญขัด ติยราชพระศาสนา ขอม้วยมอนก่อนกษัตริย์พัทยา พลางโศกากรอดบาดไม่คลาดคลาย พอเสียงปืนขึ้นขั้นสนั่นกล้อง กลับมาห้องมนเทียนวิเชียรสาย เรียบจัดองค์ทรงแต่งแปลงเป็นชาย สะพักสาย แสงสอน ค่อยลอนลาน ทั้งสาวไส้ใหญ่น้อย ห้าร้อยเศษ ต่างแปลงเพศพวกศีรษะเหมือนทหาร ถือเกาทัน สันทัด หัดชำนาญ มากราบกรานเตรียมเสร็จเสด็จจร ออกจากวังดังหนึ่งองค์ พระทรงยศ ล้วนทรงรถนวรัตน์ ประภัสสร คุณนางแห่ แลสล่างกลางนคร อัสดรเดินรอบขอบกำแพง เที่ยวตรวจพลบนเชิงเทินเนินหอลบ จวน จนจวนพบ ทินกรก็อ่อนแสง เห็นทหารด้านเหนือ นั่นเหลือแรง ข้าศึกแทงเก็บป่วยลงม้วยมอน ให้หยุดทัพขับพหลพลทหาร ขึ้นลอนลานลบกัน สลับสลอน แล้วสวมยงลงจากรถบทจร เที่ยวไล่ต้อนโยธาเข้าวาทวาลี แล้วแลดูผู้คนพลข้าศึก ล้วนเฮื่อมฮึก หานลบไม่หลบหนี บ้างถอนขวากกากก็ เข้าต่อตี แต่ล้วนมีโซ่สำหรับ สับกำแพง บ้างปืนป่าย ปีนป่าย บันไดไม่ไผ่พาด ชาวเมืองฟาดฟันมันด้วยกันแฝง ทั้งแหลนเหลาเง่าทวนเข้าสวนแทง ต่างต่อแย่งยิงกันประจันบาน นางดูศึกฮึกฮักเห็นหนักแน่น ไม่ทดแทน ถึงขนาดจะอาจหาญ ดำริพลางนางกษัตริย์มาจัดการ จะต้านทานทัพหลวงทะลวงฟัน ทั้งพลโล่ ตัวมอน สอนกำซาบ ทหารดาบสองเล่มล้วนเข้มแข็ง กับทวนทองกองหน้า ทั้งห้าพัน สร้างน้ำมัน กล้างานั่นห้าร้อย เปิดประตูภูพังออกคลั่งครับ เข้าตีทัพเมืองลายาไม่ล่าถอย เที่ยวลุยไล่ไพร่นายตายไม่น้อย ทั้งกองร้อยรวมกันเข้าฟันแทง โยธาทัพรับลบจนพบค่ำ นางก็ซ้ำต้นทหารชันกำแหง เร่งรถทรง ตรงออกนอกกำแพง ทหารแซง ไส้ขวาล้วนนาลี เข้าหักโหมโจมทัพไม่ยับยั้ง ข้าศึกพังแพร่พ่ายกระจายหนี พลผลึกเฮือกโหม กระโจมตี ได้ท่วงทีแทงฟันกระชั้นไป เจ้าละหงกรุงเตียนเพียนผงาด ไล่พิฆาต พลขันเสียงหวั่นไหว เจ้าเชิงพล พบลบพลุ่งเอากรุงไกล พลไพ่โหลั่นสนั่นดัง พอพบกับทัพพระมเหสี เข้ารวมตีซ้ายขวาทั้งหน้าหลัง เสียงคลึกคลื่นปืนปึงปึงปึงปัง เพียงจะพังแผ่นพิภพ โดยลบกัน สงสารพระมเหสีอยู่ที่ล้อม ข้าศึกห้อม หุ้มทัพ ไว้คับขัน จะเข้าประตูบุรีก็มิทัน ด้วยแยกกันลบลับ ทุกทรัพ ทับใส่ ทั้งสร้างม้ากล้าหาญทยานยุทธ อุตลุดไล่กันเสียงหวั่นไหว จะพินพักหักหานออกด้านใด ก็ไม่ได้เป็นเวลา เข้าราตรี แต่พวกข้า สามีพัก เพราะรักเจ้า ทั้งนายบ่าวอุตสาห์ลบไม่หลบหนี จนดึกดื่นคลื่นขั้น ประจันตี จนซากผีพลตาย ไกลอนันต์ ฝ่ายทัพเรือ เมื่อกุมารออกลานลบ เลี้ยวตลบเขียนฆ่าให้อาสัน ข้าศึกแตกแยกย้ายวายชีวัน ได้กำปั่นปืนผาสารพัด มอบให้เหล่าชาวด่านเป็นการหลวง ไม่แหนหวงห้ามปรามตามถนัด พอพบค่ำน้ำขึ้น เป็นคลื่นชัด เข้าแล่นลัด เลียบคุ้งเข้ากรุงไกล ถึงปากน้ำสำเนียงเสียงสนั่น ดังฟ้าลั่นโลกาสุธาไหว ศึกตลบลบพุ่งถึงกรุงไกล ป้าตกใจจัดแกงแปลงโยธา ให้น้องน้อยคอยรับ ทัพลบ เรือรบ ช่วยสมทบ กองตะเวนเกียนอาสา แต่พลโล่ตัวมอนสอนสตรา เป็นหมื่นห้าพันยกขึ้นบกไป รีบเดินทัพ ขับนินสินทบ ด้วยเพลิงครบสองทางสว่างไสว เป็นการด่วน จวนรุ่งถึงกรุงไกล เห็นทัพใหญ่ล้อมรอบขอบกำแพง แต่พวกพล บนหน้าที่ไม่หนีหลบ พอสู้รบ รับกันด้วยขันแข็ง แต่ทหารด้านเหนือเห็นเหลือแรง บนกำแพง พลไพ่ มิใคร่มี จึงรีบยกวกทางออกข้างหลัง เห็นฝรั่งลบพุ่งชาวกรุงศรี ให้ลั่นคล้องกล้องเปล่าชาวบุรี พลางโจมตีติดพันไล่ฟันแทง มหาดเล็ก เด็กชายทั้งห้าร้อย ต่างผุนพลอยแล่นลั่นก็ทันแผง ฝรั่งแขกแตกพล่านไม่ทานแรง ต่างพันแพง ผุนวิ่งทิ้งอาวุธ ทั้งทัพเงาะ เกาะว่าลำสำปะหลัง พลอยแตกทั้งสามทัพรับไม่หยุด พระหน่อไทยได้ที เที่ยวตีลุด อุตลุดลบพุ่ง จนลุ่งลาง ฝ่ายทัพพระมเหสี พ้นที่ล้อม รีบยกอ้อม มาถึงเนิน เชิงเทินขวาง เห็นพวกพลคนหลามมาตามทาง ให้คุณนางถามดูว่าผู้ใด ทราบว่าองค์ ทรงยศโอรสราช พระนางนาฏยินดีจะมีไหน จึงหยุดยั้งสั่งมหาเสนาใน ไปบอกให้ทูลแถลงแก้งคดี ฝ่ายพระหน่อบพิตรอดิศร สุดสาครรู้ว่า พระมเหสี จึงกลอลั่งยั่งหยุดพวกโยธี ด้วยยินดีจะได้เข้าเฝ้าบิดา ลงจากหลังมังกรสอนทหาร ให้หมอบกลานบังคมกล้มเกศา
เนี่ยจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกคือ
ให้หมอบกราน บังคมก้มเกเกษา ส่วนเข้าเฝ้าชาวบุรีแล้วลีลา ทั้งเสนาน้อยน้อยพลอยติดตาม นางกษัตริย์ทัศนาพระนอนาถ ยุรญาตเยื่องย่างมากลางสนาม ไม่เพี้ยนผิด บิดาสง่างาม ทหารตามล้วนแต่เด็กเล็กทั้งนั้น ลงจากรถบทจรมาจูงหัด นอกษัตริย์ ทรงคำนับนางรับขวัญ ประคององค์ ตรงขึ้นรถ รถสวน ให้นั่งบัน ลังลัดชัชวาน ได้รวมรูปจูบจอมถนอมพัก เห็นเด็กนัก เล็กหนาน่าสงสาร มาช่วยแก้แม่จึงได้ พ้นภัยผ่าน หาไม่ มารดาหมาย ว่าวายชน เพราะฤทธิ์เพราะทรงฤทธิ์ปิตุเลศของลูกรัก ประสวนหนักสารพัดจะขัดสน ขั้นไพลีมีมาเข้าตราจน ต้องคุมพล ลบพุ่ง กันกรุงไกล ซึ่งให้พ่อรอลั่งอยู่ตั้งด่าน คอยภูบาล ปิตุเลศตุลงยังหลงไหล พระลูกยาอย่าเล่าห้อยน้อยพระไทย แม่นี่ไม่เกียดกัน ด้วยฉันทา วันนี้แกขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยได้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ